ครับผมสวัสดีครับโทรหาไม่ว่างเลย
จ้าว่างไหมนี่
ว่าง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 แต่รอเลขเขายังไม่มาเลยอ่ะเดี๋ยวเอาของเราไปก่อนก็ได้
อ๋อเลขมีที่มาใช่ไหมจ๊ะ
เดี๋ยวมาก็ค่อยอัดไป
จ้ะแสดงว่าเลขเขาแม่นใช่ไหม
แม่นหนึ่งวันที่แล้วสี่ชุดผมไม่ได้ซื้อ ผมนั่งดูอยู่
อืม จ้า
โคตรเสียดายเลย
อ๋อ ค่ะเอาไม่เป็นไรเราเอาหวยเราไปก่อนเนาะ
เลขสองตัว อืมของเราก่อนก็ได้
ถ้า จ้ะถ้าได้ยังไงก็ทักมา
จะเอา จะเอาไอ้ที่ฟอร์มไปนั่นหรือจะเอาเขียนเอา
เขียนเอาก็ได้จ้ะ
เขียนเอาก็วิ่งบน9กับ7
วิ่งบน9กับ7จ้ะ
หลักร้อย890
890หลักร้อย
ครับหลักสิบเลข9ตัวเดียว
หลัก10 9จ้ะ
หลักหน่วยเลข5กับเลข7
หลักหน่วย5กับ7
ครับสามตัวก็มี095 097
095 097
สองตัว9597
9597
น่าจะอยู่ในโครงการครึ่งราคาแล้วคำนวณได้แบบนี้เนาะ
อ๋อจ้ะใช่หลักเก้านี่จะหนักหน่อยงวดนี้อาจจะ เนี่ย97เนี่ยอาจจะดัง
งวดที่แล้วหนี9อ่ะไม่ได้เงินไม่หนีมันละ9ปีนี้
อืมปักหลักทั้งปีเนาะ
งวดที่แล้วเขาให้มา9เลข4ชุดมี9 3ชุดเดียวโคโลเลย
อืมจ้ะ
หลักสิบล่าง0 1 2 4 0 1 2 3 4
01234
จะวงไปที่02
02
หลักหน่วยมี5 7 9
579
วงไปที่5กับ7
5กับ7จ้ะ
เลขล่างวิ่ง2กับ5นะ
จ้ะวิ่ง2กับ5เนาะ
ชุด2ตัว05 25
0525
07 27
0727
คิดว่าถ้าเอ็กซิเดนก็น่าจะเป็น47อ่ะอีกชุดหนึ่ง
47จ้ะ
นี่นะประมาณนี้แหละ คิดว่าน่าโชคดีอะงวดนี้
อืม จ้ะโอ้เลขไม่หลายหางเนาะเลขบนก็เนี่ยแค่สองหาง
จริงว่าจะวางหางเดียวกลัวมันจะออกไม่รู้ว่า95หรือ97นะคิดว่ามันออกแน่นอนนะ
อืมชุดไหนชุดหนึ่งต้องมาให้เห็นใช่ไหม
ใช่ใช่เพราะว่าผมทำสูตรใหม่ สูตรระบุเลขคู่เลขคี่เลย
อ๋อค่ะ
งวดที่แล้วผมก็ระบุหลักหน่วยเลขคี่เห็นไหมแต่สูตรไม่มีสามนั่นเดี๋ยวมันปวดใจตรงนี้แหละ
จ้า อืมมา
อืม
93เนาะ
หลัก หลักสิบผมก็เล็ง8กับ9ก็ถามเพื่อนดูเฮ้ยใครดับเก้ามั่งวะมันบอกว่าเก้าไม่ดับเราก็โอ้ถ้าเอามาก็ได้แค่97อย่างเดียวอีก
อืมค่ะ
อืม
แต่ว่า
วันนี้หลักหน่วยล่างก็ยังเป็นเลขคี่อยู่
จ้าอืม
หลักสิบเป็นเลขคู่
ค่ะถือว่าไม่เยอะหรอก
จะง่ายกว่า
แยกบนแยกล่างให้ด้วยเนาะ
ใช่ใช่ผมแยกบนแยกล่างไม่เอาสองตัวบนล่างแบบเขาหรอกโอ้ไม่รู้จะซื้อยังไงเว้ย
เนาะ
เผื่อบางคนเขาอยากเล่นบนอย่างเดียวเนี่ยเขาก็เล่นได้ล่างไม่ต้องไปเล่น
จ้า
ถ้าเขามั่นใจตัวเลขเราว่าเออออกบนแน่ล่างเขาไม่เล่นก็ไม่เป็นไร
อืม เนาะประหยัด
นั่นอะไรเล่นทั้งบนก็ต้องกลัวทั้งล่างอีก
จ้าก็ถือว่าประหยัดต้นทุนได้เยอะเนาะก็พิจารณาดู
ใช่ผมก็ เราก็คนเล่นเราก็เห็นใจคนซื้อเหมือนกัน
โอ้ซื้อแต่ละงวดนี่เยอะเหมือนกันนะ
ใช่ แต่หลักสิบวันนี้ผมมายืนเก้าอีกงวดแน่นอน
จ้า อืมยังไงก็เก้าต้องมาใช่ไหม
ใช่ถ้า ไม่มีอะไรอุบิเหตุสองตัวนี้แน่นอน95 97
มาให้เห็นแน่
ใช่ใช่
ๆโอ้เข้าโครงการแล้วมั้งนี่
เพราะว่า มันเข้าแน่นอนเพราะไปหาซื้อลอตเตอรี่ยังไม่ได้เลย
อืม
เข้าแน่นอนละเข้าก็ต้องเอาอะ95
ไม่มี จ้าครึ่งก็ต้องเอา
ยิงสาม ตัวนี่เข้าแน่นอนเนี่ย095 097เนี่ย
จ้าอ๋อค่ะ
เลขมันเข้าอะไรเลขรหัสเจ้าอะไรเขาก็ไม่รู้
อ๋อจ้า อ๋อถ้าเข้าโครงการคนละครึ่ง
ก็หลักร้อยลองดูอีกทีว่ามันจะมาไหมงวดที่แล้วหลักวางหลักร้อยสองกับสามโผล่ไปหลักหน่วยเลย
จ้าอืมอ่ะไม่เป็นไรแต่ก็จะรอไอ้เลขมีที่มาเนาะถ้ายังไงก็ฟันโค้งสุดท้ายให้หน่อยแล้วกัน
ใช่ใช่เดี๋ยวจะโทรบอกส่วนตัวก็ได้ไม่เป็นไร
โอเคค่ะโอเคค่ะเอายังไงก็
ครับผมครับ
ให้รวยๆงวดนี้จ้ะ
ครับครับก็อยากให้
ค่ะ
FC ได้เงินเหมือนกันหลายๆงวดแล้วไม่ได้เงินเนี่ย
เนาะค่ะค่ะอ่ะจ้ะเฮงๆรวยๆอ่ะ
คนคำนวณก็เสียไปเยอะเหมือนกันงวดที่แล้วหน้ามืดเลย
เออเหมือนกัน ทางนี้ก็เหมือนกัน
ลงทุนไปบานตะไทยเลยวิ่งสี่บนลงล่างเฉยเลย
จ้ะสู้ใหม่เนาะ
ครับครับครับ
ค่ะค่ะโอเคค่ะขอบคุณมากๆนะคะรวยๆงวดนี้ปังๆจ้าจ้า
ครับผมก็คิดว่าจะปังนั่นแหละ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับ ครับสวัสดีครับ
จ้าก็ได้ยินเสียงสัมภาษณ์แล้วเนาะค่ะทางเส้นปากซองแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวสาวบ้านนาจะทวนตัวเลขให้ฟังอีกเทียหนึ่ง ย้ำคือเก่าเด้อค่ะพี่น้องสูตรหวยคำนวณมีเขามีหลุดนำมาเป็นแค่แนวทาง ใส่วิจารณญาณหลายๆก่อนสินำไปลงทุน ขออย่างเดียวคือฟังให้จบฟังให้เข้าใจจ้า งวดวันที่ 16 มิถุนายน 67 จ้ะ วิ่งบน 9 กับ 7 เด้อค่ะ หลักร้อยมี 8 มี 9 มี 0 หลัก 10 มี 9 ตัวเดียวโคโล หลักหน่วยเพิ่นให้มา 5 กับ 7 จ้า จับให้คือ 095 กับ 097 ตัดให้สองหางคือ 95 กับ 97 แค่นั้นเด้อจ้า สำหรับเลขล่างวิ่ง 2 กับ 5 เด้อพี่น้องจ้า หลัก 10 มี 0 มี 1 มี 2 มี 3 มี 4 หลักหน่วยมี 5 มี 7 มี 9 จ้า จับคู่ให้มี 05 25 07 27 แล้วก็ 47 จ้า ผู้ใดอยากโทรหาเพิ่นโทรไปได้ที่ 0931414619 จ้ะ สามารถติดต่อได้โดยตรงเนาะ รอเบิ่งค่ะ รอฟังว่าเพิ่นมีเลขเนาะค่ะ เลขมีที่มา แม่นๆ งวดว่างหันได้สี่หาง ก็เข้าไปที่ 93 เพิ่นก็อยากนำมาแบ่งปัน ก็รอฟังว่าเพิ่นสิได้มาอีกบ่งวดนี้เนาะจ้ะ ก็ตามนี้ อันนี้เป็นสูตรหวยคำนวณเพิ่นเด้อค่ะ เพิ่นนำมาฝากมาต้อนเนาะค่ะ ก็พิจารณาจอบซ้อมเบิ่งค่ะ สำหรับตัวเลข อย่าหนีเก้าเพิ่นว่า เก้ากะยังสิมาคือเก่าอยู่ เพิ่นว่าอย่าหนีเลขเก้าเด้อ ว่าซั่นว่า ว่าซั่นว่า เนาะค่ะเนาะ มักคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์กริ๊งๆ เป็นกำลังใจในเด้อค่ะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไป หรือผู้ใดมีแนวทางอยากวางในช่องสาวบ้านนาทักทายมาเว้ามาฝากมาต้อนกันได้จ้ะ เอาพี่น้อง คลิปนี้บ่เว้าหลาย ใหญ่ไปในงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2567 สาวบ้านนาขอให้พี่น้องแฟนช่อง FC สู่คู่สู่คน เฮงปังดังรวยสู่คู่สู่คน เงินไหลกองทองไหลเข้า สาธุ สาธุ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ พ้อกันคลิปหน้า ไปแล้วจ้ะ สวัสดีค่ะ
ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง